สวัสดีค่ะ มินาซังคอนนิจิวะวันนี้ออยเซนเซก็จะมานี่เลยนะคะ รีวิวหนังสือออกใหม่สีสันสดใสโดนใจวัยรุ่นนะคะ <laughs> เซนเซต้องมาเป็นกลอนเลยเหรอ อีกหนึ่งเทคนิคในการจำคำศัพท์เนี่ยที่น้องๆถามกันมาบ่อยมากเลยนะคะเซนเซมีวิธีการจำศัพท์ยังไงนะ เออให้แชร์เทคนิควิธีการจำคำศัพท์หน่อยอีกหนึ่งวิธีของออยเซนเซนี่ก็คือจำเป็นคู่ๆไปเลยลูกจำคำตรงข้าม อืมคำไหนที่แบบเฮ้ยมันมีคำตรงข้าม อย่างเราเรียนคอร์สมินะหนึ่งใช่ไหมเอ่อจะมีบทที่เราเรียนเรื่องคำคุณศัพท์แวะนิดนึงนะคะ ใครที่แบบเอ้ยสนใจเรื่องคำคุณศัพท์ก็แนะนำคอร์สคำคุณศัพท์อะไรนะ สนุกมากใช่ไหมอืมนะคะ อันนี้เป็นคอร์สฟรีที่เจได้สอนไปแล้วนะคะ จะมี playlist คำคุณศัพท์สนุกมาก ไล่เรียงเรียนเรียงกันไปทีละคลิปทีละคลิปเลยนะคะ อันนั้นคือสรุปเรื่องคำคุณศัพท์ เซนเซจะบอกเสมอว่าเออแกก็จำเป็นคำตรงข้ามไปเลยสิ หมายความว่าคำที่มันมีคำตรงข้ามอ่ะจำคู่กันไปเลย โอคีจีไซเออเวลาพูดคำว่าโอคีแกนึกถึงภาพที่แบบเอออะไรมันใหญ่ๆโอคี <laughs> อย่าคิดลึก เออ โอคีอ่ะทำมือเอาก็ได้ โอคีจีไซโอคีจีไซอะไรแบบนี้ใช่ป่ะ อืม อัตราชียังไงดีอะทำมือยังไงดีอะ ทำไม่ได้ก็นึก นึกกลางอากาศแล้วกันนะ อ่า ใหญ่จำคู่ไปกับเล็กเลย อ่า อัตราชีใหม่ใช่ไหม เราก็จำคู่กับอะไรอะอะไรอะใหม่ตรงข้ามกับอะไร เก่า อ่ะ ก็จำฟูรุยไปด้วยเลยนะคะ ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าพอเรียนที่มันเป็นคำศัพท์ง่ายๆอะหนูจำได้แหละ แต่ว่าพอไปเจอศัพท์ยากๆอ่ะ ศัพท์ที่แบบมันมาเป็นคันจิสองตัวเลยจ้า ไอ้ที่มันอยู่ในบทที่แปดอ่ะ มันคือคำคันจิตัวเดียวใช่ไหม แต่ว่าพอเราเรียนไปเรื่อยๆ เราจะเจอคำศัพท์ระดับที่ยากขึ้นนะคะ จะมาเป็นคันจิสองตัว พอถึงคำศัพท์ระดับนั้นเนี่ย ในบทเรียนเขาไม่ได้จับมาเป็นคู่ให้หนูละ เออ เราจะต้องไปหาเอง ซึ่งหนังสือเล่มนี้ทำหน้าที่รวบรวมไว้ให้หนูเรียบร้อยแล้วนะคะ ชอบมากเลยนะคะ เวลาสำนักพิมพ์ออกหนังสือใหม่เซตื่นเต้นมาก <laughs> จะต้องสอยมาไว้ขึ้นหิ้งนะคะ เออ อันนี้ตีพิมพ์ครั้งแรกในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เองนะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทเนาะ อืม ก็หนามากเลยนะคะ จุใจกันไปเลยทีเดียวนะ เอ่อ หลายหน้า กี่หน้า สองร้อย กว่าหน้าเลยนะคะ จุดเด่นของหนังสือของเขาก็คือเป็นคู่มือ เออ มันหยิบง่ายสะดวกมือดีนะคะ อืม เดินผ่านก็แบบ อืม หยิบติดมือง่ายๆ ไปนั่งอ่านจิบกาแฟหน้าบ้านฟังเสียงนกร้องอะไรอย่างเงี้ย เออ รู้สึกว่าชอบมากเลยนะคะ แล้วก็จุดเด่นของหนังสือเล่มนี้อีกอย่างหนึ่งคือเขาเน้นเรื่องคำตรงข้ามของคันจิสองตัวโดยเฉพาะเลยนะ มันจะช่วยให้เราเก่งคันจิขึ้นอีกนะคะ แล้วก็จำคำศัพท์จากความหมายตรงข้ามได้แม่นขึ้นด้วย อีกหนึ่งจุดเด่นของหนังสือเล่มนี้ก็คือเขาจะจัดบทเรียนออกมาเป็นหมวดคำศัพท์ที่เกี่ยวกับเรื่องต่างๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดท้ายบทให้ด้วย จุดที่ออยเซนเซชอบในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คืออ่านง่ายอะแก เออ คือหน้านึงเนี่ยเขาเอามาขึ้นมาคู่นึงเลยเอาคำศัพท์ให้เราเรียนหนึ่งคู่เลยนะคะ และและตัวใหญ่ชัดเจน นอกจากนี้เนี่ยเขายังจับแยกออกมาเป็นตัวตัวให้ด้วย เออ ให้เราเรียนความหมายของแต่ละตัวให้ด้วย ตรงนี้ดียังไงรู้ไหมเวลาที่เราไปเจออีตัวนี้ในคำอื่น เราก็จะพอเดาคำศัพท์ของคำนั้นได้โดยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เรียนมาก่อน อ่ะ อย่างตรงนี้นะคะ เซนเซเปิดสุ่มๆขึ้นมานะคะ ไคชิซุรุ ตรงกันข้ามกับคำว่าชูเรียวซุรุเริ่มต้นหรือว่าสิ้นสุดใช่ไหมอืมเขาก็อยากออกมาเป็นตัวตัวให้เราเลยนะคะว่าตัวนี้นะ องโยมิออกเสียงว่าไคนะคะคุงโยมิคือฮิราคุฮิราเครุอาเครุอาคุเฮรวมกันมาให้หมดเลยค่ะแล้วก็บอกความหมายในตัวนั้นไว้ด้วยว่าเออหมายถึงการเปิดนะจะเปิดประตูเปิดร้านเปิดฝาอะไรอย่างเงี้ยพอเราไปเจอคำคำเนี้ยในคำอื่นที่ถึงแม้ว่าเราไม่เคยเรียนมาก่อนเราก็จะพอเดาได้ว่าเฮ้ยมันต้องมีความหมายว่าเปิดอะไรสักอย่างมันเซว่าเนี่ยมันจะทำให้เราเอ่อเข้าใจคำศัพท์เข้าใจคันจิได้โดยที่แบบเออเราไม่ต้องไปแบบจำเยอะอะไรขนาดนั้นนะคะถ้าเรารู้ที่มาของคำคันจิตัวนั้นเนาะอืมแล้วก็ที่เซชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเขียนกำกับให้ด้วยนะว่าคันจิตัวไหนอยู่ในระดับไหนนะคะ เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เอ็น สาม เอ็น สี่ หรือ เอ็น ห้า อืม ดีอะแต่ส่วนตัวออเซนเซอะออเซนเซเป็นประเภทที่แบบฉันไม่จำนะว่าตัวอักษรคันจิตัวนั้นจะอยู่ระดับไหนเออคือยังไงก็ต้องอ่านทุกตัวยังไงก็ต้องเรียนทุกตัวอยู่แล้วปะฉันจะต้องจำด้วยเหรอว่าตัวนี้เป็นคันจิระดับ เอ็น สอง หรือคันจิระดับ เอ็น สาม เราจำกันมาเยอะแล้วนะเว้ยเราจำคำศัพท์แล้วเราจำคันจิกันเยอะแล้วนะแล้วคันจิแต่ละตัวเนี่ยเสียงอ่านก็หลายเสียงใช่ปะเออไหนเราต้องจำความหมายอีกคือจำมาเยอะแล้วเราต้องจำอีกเหรอว่าตัวนั้นอยู่ในระดับไหนเออแต่ก็ถ้าจำได้มันก็อาจจะมีประโยชน์ก็ได้นะไม่รู้สิเออนะคะอืมแต่ก็ถือว่าเขาแบบทำออกมาได้ละเอียดดีนะคะรู้สึกว่าเขาใส่ใจผู้เรียนดีอะเออใส่ใจคนอ่านดีบอกบอกให้หมดเลยแกคันจิตัวนี้อยู่ระดับระดับไหนนะอืมนะก็รู้สึกว่าคุ้มค่านะคะกับการซื้อมาอ่านเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบนี่ข้างล่างนะคะมีตัวอย่างเอ่อตัวอย่างประโยคให้ด้วยชอบที่มาเป็นประโยคเลยนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราจำคำศัพท์ความหมายได้แล้วแต่เฮ้ยเวลาเราใช้อะมันใช้กับอะไรเรานึกไม่ออกใช่ปะเราจำประโยคตัวอย่างไปด้วยมันก็จะทำให้เราชัดเจนในการเอาไปใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะคะอืมนะคะส่วนตัวเซแนะนำให้น้องๆที่เอ่อเรียนจนถึงสักคอร์สมินนะสามมินนะสี่แล้วอะอืมนะคะประมาณที่แบบ เอ็น สี่ อ่ะอืมน้องๆที่อยู่ประมาณ เอ็น สี่ จะขึ้น เอ็น สาม ก็ซื้อมาอ่านเตรียมจำคำศัพท์ไว้ล่วงหน้าก็ได้หรือว่าน้องๆที่ เอ่อได้ เอ็น สาม ละกำลังจะไป เอ็น สอง อย่างเงี้ยหนูก็ซื้อมาอ่านเป็นการรวบรวมความรู้อ่านเป็นการทบทวนคำศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แนะนำเลยเนาะอืมเนี่ยเขามี ตุ่ม มีตุ่มบอกระดับเอาไว้ให้ด้วยนะคะว่าเอ่อถ้าเกิดว่า เพิ่งเรียนฮิรางานะมาจากคอร์สหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วมาอ่านเล่มนี้เลยหนูอาจจะรู้สึกว่ามันยากเกินไปนะคะเจอคำศัพท์ที่แบบเฮ้ยคำศัพท์ยากว่ะคำศัพท์มันไกลตัวว่ะนะก็เรียนมินนะเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามอะไรอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยมาดูนะคะอืมแต่ถ้าเกิดว่าเออเซนเซหนูอยากซื้อไว้เลยอย่างเงี้ยก็ได้นะไม่มีปัญหาซื้อเก็บไว้ไม่เสียหายนะคะลูกอืมเนาะอ่ะก็แนะนำนะคะประมาณนี้เนาะเอ่อครั้งหน้ามีเล่มไหนจะมารีวิวอีกก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะคะส่วนมากเซนเซจะตื่นเต้นกับหนังสืออะไรที่แบบออกใหม่นะ หรือหรือมีเล่มไหนที่อยากจะแนะนำให้แบบเออเซนเซเปิดเล่มนี้ให้ดูหน่อยสิก็เซนเซก็จะมารีวิวในมุมมองในความคิดเห็นส่วนตัวของออยเซนเซนะคะก็เอ่อนำไปพิจารณาว่าจะหาซื้อมาใช้อ่านดีไหมนะใครที่สนใจก็สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะเอ่อลิงก์ใต้คลิปเนี่ยเป็นลิงก์ที่เซนเซหาร้านที่เขามีจำหน่ายเอามาไว้ให้น้องๆเลยกดลิงก์นี้สั่งซื้อได้เลยสะดวกดีนะคะแต่ว่าในร้านของออยเซนเซเนี่ยก็มีเปิดแล้วนะคะร้านค้าใน Shopee แต่ว่าเซนเซไม่ได้เน้นขายหนังสือนะอนาคตไม่แน่แต่ว่าตอนนี้เน้นขายคอร์สเรียนใครที่สนใจคอร์สเรียนก็เข้าไปในลิงก์ร้านค้าของออยเซนเซได้เลยหรือว่าสงสัยยังไงก็ทักกันมาคุยได้ใน ไลน์ แอดออยเซนเซนี้ก่อนก็ได้นะคะโอเคสำหรับวันนี้เซก็ไปแล้วครั้งหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะจ้ามาตาคอนโดบ๊ายบาย